สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาดูในแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ผมก็ ไปบรรยายมาเพิ่งจะได้เข้าสวนนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ ทั้งหมดนะครับ30ไร่นะครับ อีก70ไร่เราเอาไว้ ขายลำนะครับ แปลงขยายพันธุ์ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ไผ่ก็จะ จำแนกออกมาได้หลายอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำหน่อไม้นะครับทำหน่อไม้ขายลำนะครับ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำบ้านทำกระท่อมทำแคร่นะครับได้หมด ครับ แต่ตัวผมเองถนัด ทำกิ่งขยายพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่เรา เอาลงมานะครับนี่นะครับ ต้องให้รากเขาเต็มแบบนี้นะครับ เต็มถุงแล้วก็เอาลงนะครับ นั่นละเว้ย นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาตกแต่งนะครับ เอามาแต่งกิ่งให้กิ่งเขาสวยงามแล้วก็ทำการ ลงถุงดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความยาวระดับ1เมตรนะครับประมาณ1เมตร นะครับ แล้วเราก็ตัด ปลายทิ้งนะครับ นี่นะครับส่วนกิ่งเล็กๆที่เราเห็นน่ะ เราตัดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ตัดออกให้หมดเลย พอเราจะเอาความยาวขนาดไหนเราก็ตัดไว้นะครับตัวนี้จะง่ายกับการขนส่งครับ นะครับอันนี้เราก็จะเป็นกิ่งตอนนะครับ ถ้าปักชำนี่ก็คือเราเอาลงจากต้นแล้วก็ ใส่ถุงดำเลยนะครับ แต่อันนี้จะเป็น แบบกิ่งตอนนะครับ นี่นะครับสังเกตดูคนงานจะแต่งกิ่งข้างๆออกหมดจะเหลือไว้ข้างบนแค่2ป้องนะครับ นี่ ก็จะได้1กิ่งนะครับ อาชีพไผ่อ่ะ โอ้โห แบ่งออกมาได้เยอะนะครับ นี่ครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับไผ่เนี่ย ครับ นี่นะครับสังเกตคนงานแต่งกิ่งให้ดีนะครับ นี่1เมตรแล้วตัดนี่นะครับตัดนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ งานแบบอื่นชนิดอื่นนะครับผมตอบให้ได้หมดนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของกิ่งพันธุ์นะครับ ครับทีนี้ก็อยู่ที่ ดุลพินิจแล้วก็ความสามารถของแต่ละ ท่านแต่ละบุคคลนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ